ข้างหน้าฝนตกหนัก สวัสดีครับ ต้องตื่นกันแต่เช้านะวันนี้ มีงานครับ มีงานไป ทำงานกันวันนี้นะครับ นอกสถานที่นะครับ ห่างจากบ้านน่าจะสี่ร้อยโล เอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ วันนี้เราไปชะอำกันนะครับ ไปทำงานกันนะครับ นี่เราก็เดินทางจากอุทัยธานีนะครับ ก็ใช้เส้นทาง ชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับ ออก อู่ทอง แล้วก็ไปเข้ากำแพงแสนนะครับ แล้วเข้านครปฐมราชบุรีเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเมืองชะอำนะครับก็เป็นงานเครื่องเช่าครับ เป็นอาชีพหลักผมเหมือนกันนะครับ เครื่องเช่าเครื่องเสียงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ งานแต่ง ขณะนี้ก็ตีห้าสิบเจ็ดนาทีครับ แล้วเราถึงหันคาแล้วนะครับ ก็ขี่ไม่ได้ไวเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางลัดนะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็จะมาออกอีตรงหันคาปากน้ำครับ แล้วก็มาเข้าร่วมอีตรงเส้นที่จะไปสุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ เนี่ยบึงฉวากสิบสามโล สุพรรณบุรีห้าสิบเก้าโลนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นบึงฉวากนะครับ ขวามือ นี่เข้าเขตอำเภอสามชุกแล้วนะครับ จากแยกสุพรรณเข้าอู่ทองนะครับ ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับ ถึงนครปฐมนะครับ เราจะถึงอำเภออู่ทองแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ จะหาอะไรกินข้าวเช้านะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวกัน นี่เขาบอกว่า สั่งอาหารหรือคิดเงินเนี่ยให้สั่นกระดิ่งไว้ <laughs> กินอะไรครับเช้านี้
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เหรอ
เราลองมาชิมข้าวมันไก่ อู่ทองเหรอแถวนี้อู่ทองปะ
เออ อันนี้อำเภออู่ทองนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่มาแล้ว วิน่ากินอ่ะ ข้าวเช้า
คอลลาเจน
ชอบกินขาหมูอ่ะ จอดเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ให้สาวๆเข้าห้องน้ำครับ นครปฐมอีก ยี่สิบเก้า โลนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตนครปฐมแล้วนะครับ ที่ช่วงนี้รถติดเนาะ ติดรถติดตลอดนะครับ เราใช้เส้นทางจากราชบุรีนะครับ ไปเพชรบุรีโดยใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองของตัวเมืองราชบุรีนะครับ โอ้วิวสวยแฮะ เจอฝนปล่อยๆแถวเพชรบุรีนะครับ ก่อนจะเข้าเมืองเพชรเนี่ย ก็ค่อยๆไปครับ จะถึงแล้วใน จี พี เอส บอกว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ครับ เราเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะโดนฝนอีกหรือเปล่านะ เมื่อกี้โดนแซ่ๆแต่ก็ไม่เปียกมากนะครับ ข้างหน้าฝนตกหนัก <laughs> เปลี่ยนยูนิฟอร์มกัน ข้างหน้าขาวเลยนะ เราไม่รู้ว่ามันหนักหรือเปล่าไง เราใส่ไปก่อน ก็ตกไม่ได้หนักนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่เสื้อกันฝนก็เปียก เนี่ยเราจะถึงเขาย้อยละ เขาย้อยเมืองเพชร โอ้ บี เอ็ม เพียบเลย คนเที่ยวเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ แล้วก็รถก็เยอะนะครับ รถก็จะน่าจะไปเที่ยว นั่นแหละครับ ชะอำหัวหินอะไรนะครับ รถ ขาล่องนี่จะเยอะกว่าขาขึ้นนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเขาย้อยเนี่ย เราจะเห็นไก่ต้มน้ำปลานะครับ สองข้างทางนะครับ นี่ผมผ่านมานี่ตก ยี่สิบสามสิบ ล้านแล้วนะ เนี่ยก่อนจะกดถ่ายนะครับ ก็เออสงสัยจะเป็นของดีของเด็ดที่นี่นะครับ มีทั้งไก่ไทยด้วยนะ เขียนว่าไก่ไทยต้มน้ำปลา นี่นี่นี่ไก่ต้มน้ำปลาอีกอะ เนี่ยเนี่ยแขวนเป็นราวเลยเนี่ย โอ้นี่ เป็นถุงถุงถุงเลย เดี๋ยวเราว่าจะไปนี่ครับ หาดปึกเตียน แล้วหาดเจ้าสำราญนะครับ เดี๋ยวก็จะเลาะริมทะเลไปชะอำนะครับ ลองจะเข้าทางนั้นดูนะครับ หาดเจ้าสำราญสิบเก้าโลครับ เดี๋ยวแวะสักหน่อย จะถึงละ ทางนี้ก็ไปชะอำได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับก็กลับทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปในหาดเจ้าสำราญก่อนนะครับ โอ้ ถึงแล้วครับ หาดเจ้าสำราญนะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ หาดเจ้าสำราญนะครับ ก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ มี นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะวันนี้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับวันหยุดแล้วก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เนี่ยครับ ก็เป็นหาดยาวๆนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นที่มาแบบพบฝูงปลาวาฬนะ ในเขตทะเลนะครับ ทะเลบ้านแหลมนะครับ ทำเป็นอนุสาวรีย์ปลาวาฬไว้ตรงนี้นะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
ไหนๆมาแล้ว อยากกินอะไรสักหน่อยเนาะ ไก่ย่างหมูปิ้งไง ข้าวกะเพราก็มี
นี่อะไรเอ่ยอันนี้ยำปะ
กินอะไร
หอยนางรมปะ
นี่มีไข่ นี่ไงปลาหมึกเอาอ่ะ
อีแล้วหกสิบจ้ะ อืม
หอยหอยหอย เอาอะไรครับ
อะไรมั่ง อ่า
ตอนนี้ได้อะไรมั่ง
ยำมาม่าทะเลรวมครับผม
โอ้ไหนก็ดูดิ นี่นี่เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะ
อืม
ไอ้น้ำก็ขวดละสิบบาทเองนะครับราคาปกตินะครับ
เดี๋ยวเราไป หาที่นั่งกินกันนะไปเช่า
เออ เช่าเสื่อ
เช่าเรือ
คือหาดตรงเนี้ยก็แบบว่า มันสงบดีนะอันนี้วันเสาร์นะไม่ต้องแย่งไม่ต้องอะไรกันเลย เรานั่งชิลได้ครับนะกาแฟโบราณ แก้วหนึ่ง เราไม่เคยมาในครั้งแรกเลย กลางคืนคนเยอะไหม ไม่ใช่เย็นๆเยอะเนาะ คราวนี้เห็นเห็นว่ามันเป็นวันเสาร์ทำไมคนมันไม่ค่อยมีหรือมันอย่างนี้ครับ บ่ายๆใช่ไหม
อ๋อเช้า
อันนี้เรามาเช้าไป <laughs> อ่ะหาที่นั่ง มาครับค่าเช่าเสื่อครับ หาปลาไป เห็นไหมนั่งกินแล้วดูทะเลเนาะ เนี่ยเด็กๆก็เล่นเล่นน้ำกันนะ เขาก็เล่นน้ำกัน น่าสนุกเลยอ่ะหูยหาดยาวไปถึงนู่นเลย มาเมืองเพชรก็บอกให้กินนี่ขนมหม้อแกงเมืองเมืองเพชร ก็บอกอร่อยนี่ยี่สิบบาทเอง
แกะกินแล้วนะ ขนมหม้อแกง อ่ะ ดู เขาบอกว่าอร่อยเขาอยากขาย อ่ะ กินก่อน อร่อยไหมครับ
อร่อย เนี่ยดูรายการกับข้าวนะครับ คือราคาเหมือนปกติเลยแบบว่าไม่มีทะเลนะ
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
เดี๋ยวเราจากหาดเจ้าสำราญนะครับ เราก็จะไปกันต่อที่ ชะอำนะครับ นี่ครับเราใช้เส้นทางนี้เส้นทางนี้ก็ไม่เคยมานะครับเคยแต่ไปเส้นหลักนะครับวันนี้ก็ได้ลองเส้นทางใหม่ๆกันอีกนะครับ นี่ไงอีกหกร้อยเมตร เราจะเจอผีเสื้อสมุทรกับพระอภัยมณีแล้ว เราอยู่กันที่หาดปึกเตียนนะครับ อันนู้นก็เป็น ผีเสื้อสมุทรเนาะ แล้วก็พระอภัยเป่าขลุ่ยอยู่กลาง อยู่กลางเกาะนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ติดทะเลเลย มีร้านขายข้าวด้วยนะครับเราจอดกันอยู่ตรงร้านขายข้าวนะครับ ก็แวะมาตรงนี้นะครับมาชมความงามเนาะ อันนี้ถ้าน้ำลงมันน่าจะเป็นชายหาดนะครับตรงเนี้ย นู่นนะครับ ผีเสื้อสมุทรกำลังขอความรัก จากพระอภัย แต่พระอภัยเป่าปีใส่ นางสาร นี่ผมกำลังคลายความสงสัยของผมนะว่า ทำไมพระอภัยมาเป่าปี่อยู่ที่นี่นะ เพราะว่าตอนเรียนนะมันเป็นเมืองแกงใช่ไหมหรือเขาแวะมาที่เพชรบุรี เมืองแกงนี่มันระยองนะ นี่ไงท่านสุนทรภู่อยู่นี่นะครับ แล้วก็พระฤาษีนะครับแล้วก็นางเงือกนะครับ นี่สุสาครอยู่นี่ ม้านิลมังกรนะครับอันนี้เท่า เท่าชีปะขาวปะ เรื่องประวัติก็จะอยู่นี่นะครับ ตำนานรักเนี่ยครับวรรณคดีที่เล่าขานไม่รู้จบนะครับ เพราะในชีเปลือย เมื่อกี้ผมบอกเป็นชีปะขาว นางเงือกนะครับ นี่ครับประวัติ ก็เป็นเรื่องเล่านะของสุนทรภู่เขาแต่งมานะครับ แล้วที่นี่หาดปึกเตียนนะครับ
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.
เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ก็หาดปึกเตียนก็เงียบๆดีนะครับสำหรับคนที่ชอบ อะไรที่เงียบๆนะแม่ค้าก็บอกว่าตั้งแต่โควิดก็จะเงียบมาตลอดเลยนะครับ ทำอีกสิบหกโล ครับแล้วก็ขับมาเส้นเลียบชายฝั่งทะเลนะครับก็เนี่ยถ้าดูจากใน จี พี เอส ก็จะเห็นทะเลอยู่ข้างๆถนนนี้ตลอดนะครับเป็นเส้นขนานกันไปนะครับ เดี๋ยวของเราเลี้ยวซ้าย ข้างหน้านะครับเหมือนจะมีงานนะที่เนี่ย เนี่ยใช่ปะ โอ้ นี่ครับที่พักเราวันนี้นะครับ ชาลีเล จอดนี่ก่อนเนาะ นี่ครับที่พักที่พักเราก็ติดชายหาดเลยนะ นี่อยู่ใกล้ๆเลย นี่เราก็อยู่กับติดทะเลเลยอีกสักไม่ถึงร้อยเมตรนะครับจากที่พักข้ามถนนมาก็จะถึงเลยนะครับ นี่ครับเรามาถึงที่พักเราวันนี้นะครับชาลีเลนะครับ จองที่ไหนนะ
จองผ่าน Agoda มา
ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดร้อยกว่าบาทค่ะ
ครับ
อืม
ก็ติดทะเลเหมือนกันนะเดินไปนิดนึงก็เป็นริมเลละ
ใช่ เดิน ใช่
ก็ห้องนอนใช้ได้นะครับ ราคาแปดร้อยครับ จองผ่าน Agoda นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทำงานกันครับของงีบแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองละ เดี๋ยวสี่โมงเย็นผมต้องเข้างานนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับ ตอนนี้ก็สาม โมงเย็นนะครับ จะสี่โมงละ จะไปงานนะครับรับงานเครื่องเช่าไว้ที่ชะอำนะครับ นี่หาดเขาก็ยาวเลยนะ ยาวแบบ เล่นน้ำแล้วก็ กินอะไรโน่นนั่นนี่ได้นะครับ ตามแบบสไตล์ชะอำบางแสนนะครับ ถึงหน้างานแล้ว <laughs> ตรงรั้วเขียวนู่นจอดนู่นเลย นี่เราอยู่กันที่หน้างานนะครับวันนี้ก็ จะมา set up นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้ที่ ข้างห้องจัดเลี้ยงแล้วนะครับ อันนี้ไฟเนาะ อันนี้ beam สองตัวครับ นี่ก็ ตู้แอม ตู้แอมพวกเครื่องดนตรีครับ ชุด rack เนาะ ชุด rack แล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็ พี เอ นะครับ พี เอ วันนี้ระบบก็ใช้สองเซตนะครับ โดยนุสาวนะครับ เดี๋ยวรอโหลดของนะครับตอนนี้ก็เตรียมจัดทรงอยู่ครับ พร้อมใส่ไปเลย วันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์จากอุทัยธานีมาถึงชะอำนะครับมารับงานเครื่องเช่านะครับเดี๋ยววันนี้ขอทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆเที่ยวกันต่อนะครับที่ไหนเดี๋ยวตามมานะครับยังมีอีกหนึ่งคลิปนะครับใน อี พี หน้านะครับติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ